บทเรียนการสิ้นชาติเขมรสำหรับประเทศไทย เขมรมีคำทำนายว่า วันหนึ่งประเทศไทยจะต้องเจอกับบ้านแตกสาแหรกขาด ยิ่งกว่าที่พวกเขาเคยประสบมาเสียอีก นี่อาจเป็นแค่คำทำนาย คำสาป คำขู่ หรืออะไรก็แล้วแต่ ในเรื่องของไสยศาสตร์มีคนมักนำมาขู่ว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่ยังมีบางส่วนที่คิดว่าไม่รู้จริงก็อย่างมงาย เรื่องราวและเห็นร่องรอยของบทเรียนการสิ้นชาติเขมร ซึ่งคนไทยควรได้รับทราบ เมื่อครั้นที่เขมรสิ้นชาติเมื่อ 30 ปีก่อน ประชาชนย้ายหนีตายตามตะเข็บชายแดนไทย พวกที่พอมีฐานะต้องเอาเงินทองมาแลกข้าวประทังชีวิต อาคารบ้านเรือนไร่นาสาโทที่ตัวเองเคยเป็นเจ้าของก็ล้วนไร้ค่า ชาวเขมรในกรุงพนมเปญเล่าให้ฟังว่า หลังยุคเขมรแดงแล้ว จึงปรากฏว่ามีชาวเขมรอพยพกลับเข้าไปใจกลางเมือง โดยเจ้าของเดิมคงตายหรือไม่ก็ย้ายไปประเทศอื่นแล้ว ครอบครัวที่กลับมาก่อนจะได้อาศัยอยู่ชั้นบนสุดของตึกแถว 3-4 ชั้น ทั้งนี้เพราะมีการปล้นชิงทรัพย์สินอยู่เสมอ การอยู่อาศัยในชั้นบนสุดย่อมปลอดภัยกว่า ครอบครัวที่ครอบครองตึกแถวร้างอยู่ มักจะเชิญชวน แถมขอร้องครอบครัวที่กลับมาจากชนบทในภายหลัง ให้มาอยู่ชั้นล่างของตน เพื่อมีโจรมาปล้น ต้องผ่านครอบครัวที่มาจากภายหลังที่อยู่ชั้นล่างๆก่อน ครอบครัวที่มาหลังสุด จะได้ครอบครองชั้นล่างสุดที่มีความเสี่ยงในการถูกปล้นสูงสุด จะเห็นได้ว่าในสภาพบ้านแตกสาแหรกขาดนั้น ไม่มีใครเห็นอนาคต ไม่มีใครสามารถจะเชื่อได้ว่า บ้านเมืองจะกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง เช่นทุกวันนี้ ที่สำคัญ ในห้วงเวลานั้นมูลค่าของที่ดินและอาคาร แทบจะไม่มีเหลือ ต่างจากครั้งหนึ่งเคยเป็นสมบัติสุดล้ำค่า แต่พอบ้านเมืองเข้าสู่สภาวะปกติ มูลค่าของทรัพย์สิน จึงกลับคืนมาใหม่ พวกที่อยู่ชั้นล่างสุดของตึกแถว กลับโชคดีเพราะเป็นทำเลที่ดีมีราคามากกว่า เขมรสิ้นชาติเพราะอะไรคงต้องไปถามผู้รู้ทางประวัติศาสตร์ แต่ก็อีกนั่นแหละข้อสรุปของแต่ละคนก็คงเป็นแบบสองคนยนต์ตามช่อง แล้วแต่มุมมองของแต่ละบุคคล อาจเกี่ยวเนื่องตั้งแต่จักรวรรดินิยม คอมมิวนิสต์ สงครามเย็น สงครามตัวแทน แต่ที่แน่ๆก็คือเขมรสิ้นชาติ เพราะการต่อสู้ของผู้นำ จนหญ้าแพรกแหลกลาน ฝ่ายแพ้ก็หนีตาย ไปอยู่ประเทศลูกพี่คือสหรัฐอเมริกา ผู้นำประเทศที่ไม่เห็นหัวชาวบ้านอยู่แล้ว เขาพร้อมที่จะกำจัดฝ่ายตรงข้ามให้ได้ แม้แต่ต้องแลกด้วยชีวิตของชาวบ้านตาดำๆนับหมื่นนับแสนก็ตาม ชาวเขมรที่รวยๆหรือพอมีฐานะ จะเป็นพวกที่มีวิชาความรู้ ก็กลายสภาพเป็นเขมรอพยพ ได้รับการคัดให้ไปอยู่ยุโรปและอเมริกา แต่หลายคนที่มีคุณสมบัติต่ำกว่าหรือมีโอกาสน้อยกว่า ก็ตายไปในแผ่นดินของเขมร หรือไม่ก็ตายกลางทะเล ในฐานะมนุษย์เรือผู้อพยพที่หนีไม่รอดนั่นเอง ส่วนชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาคนธรรมดา สามัญชนก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้าย ร่วมกับประเทศชาติในสภาวะตกต่ำสุดขีด แต่คนเหล่านี้แหละคือผู้สร้างชาติตัวจริง เขมรที่ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ อาจเป็นเพราะผู้นำส่วนหนึ่ง แต่ทรัพยากรสำคัญก็คือพวกฝุ่นเมืองหรือพวกไพร่ที่ไร้ที่ไปนั่นเอง พอพวกเขาได้มีโอกาสทำมาหากินอย่างปกติสุข เศรษฐกิจก็เดินหน้าต่อไป นอกจากนี้ เขมรยังมีทรัพยากรมากมาย มีประชากรจำนวนมากพอที่จะกลายเป็นแรงงานราคาถูก ให้กับนายทุนข้ามชาติที่มาลงทุน จึงทำให้ประเทศชาติเจริญขึ้นอย่างก้าวกระโดด และเมื่อฝุ่นจางลงแล้ว เหล่าชาวเขมรปัญญาชน ที่ตอนนี้กลายเป็นอเมริกันชนไปแล้ว ก็ได้ทีกลับมาทำมาหากินในประเทศชาติเกิด เขมรเหล่านี้คือพวกชนชั้นสูงที่มีฐานะดี ผู้มีการศึกษาที่ดี รวมทั้งชนชั้นกลางที่มีโอกาสดีกว่าคนอื่น อาจกล่าวได้ว่าคนเหล่านี้จำนวนมากได้วีซ่ากรีนการ์ด หรือแม้แต่ได้สัญชาติอเมริกันก่อนเขมรแตกเสียอีก พวกนี้ไม่ได้มีส่วนสร้างชาติใดๆ อย่างไรก็ตามก็ยังมีปัญญาชนส่วนหนึ่งที่มีส่วนสร้างชาติ พวกนี้คงเป็นพวกมีอุดมการณ์อันแรงกล้าที่อยู่กับกลุ่มผู้นำที่ชนะจนถึงวันนี้ แต่ไม่ได้หนีไปไหน แต่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มปัญญาชนอันน้อยนิด ถ้าวันหนึ่งประเทศไทยเกิดสงครามกลางเมือง ปัญญาชนคนไทยก็คงเริ่มขายทรัพย์สิน เพื่อเตรียมตัวไปตั้งหลักแหล่งอยู่เมืองนอก ตั้งแต่เริ่มมีเขาลางร้ายแล้ว จนเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ ประชาชนก็จะมาร่วมสร้างชาติกันขึ้นมาใหม่ บนซากปรักหักพังของประเทศ แม้ชาติจะยืนขึ้นมาใหม่ได้อย่างแน่นอน แต่ก็เสียเวลาไปอย่างน่าเสียดาย ทุกวันนี้ประเทศลาว เขมร เวียดนาม พม่า จะมีระดับรายได้ประชาชาติต่อหัวเทียบเท่าไทย ก็คงยังกินเวลาอีกหลายสิบปี โดยเฉพาะพม่า ที่บ้านเมืองยุ่งเหยิง ก็เพราะพวกผู้ปกครองโดยแท้ ส่วนเวียดนามคงจะมีโอกาสหายใจรดต้นคอ ไทยในไม่ช้า เพราะความเข้มแข็งทางการเมือง ความกลมเกลียวของคนในชาติ และคุณสมบัติที่ขยันอดทนต่อประชาชนนั่นเอง ในท้ายที่สุดนี้สังหรณ์ว่าคำทำนายเขมรอาจเป็นจริง เพราะสมัยก่อนเราขัดแย้งกับลัทธิการเมือง ก็ยังไม่เกิดความแตกแยกในสังคมมากเช่นทุกวันนี้ ที่มีการตอกลิ่มใส่ร้ายป้ายสีกันมาตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบันนี้ จนทำให้ประชาชนที่เชื่อต่างกัน รู้สึกจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้วอีกต่อไป การแตกแยกเช่นนี้เมื่อทำให้ไทยล้าหลังลงวันหนึ่งแผ่นดินไทยก็อาจถูกแบ่งแยก เหมือนภาคใต้ที่หากวันนี้มาเลเซียยังคงด้อยกว่าไทย เช่นพม่าคู่อาฆาตในประวัติศาสตร์ ก็คงไม่มีปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่อาจมีปัญหาการทะลักของแรงงานราคาถูก เช่นกรณีพม่าก็ได้ อย่าให้ไทยเข้าสู่กลียุคเพราะสงครามกลางเมือง พวกชนชั้นนำอย่ามัวเข็นฆ่า ทำลาย จนลืมคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติเลย